รถเข็นตัดหญ้า GX สามสิบห้า เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สี่สิบ cc ขนาด สองจุดห้า แรงม้า ระบบคาบูเรเตอร์ไดอะแฟรมผ้าปั๊ม ถังจุน้ำมัน ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม ตัวเครื่องมาพร้อมกับใบมีดตัดหญ้า กระปุกเอ็น กระปุกตวงน้ำมัน อุปกรณ์ประกอบครบชุด โครงรถแข็งแรง ใช้งานง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก ล้อยางตันขนาดใหญ่ ไม่ต้องบำรุงรักษาดูแล ใช้งานได้กับทุกสภาพดิน แฮนด์จับปรับขึ้นลงได้ ทั้งหมดนี้ ราคาเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท สินค้าพร้อมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทาง สามารถชมสินค้าจริงได้ที่ซอยลาซาน ยี่สิบสี่ ค่ะ